นี่กูสวยเนี่ยกูเข้าเกมมาตอนที่แม่งพายุทรายมาพอดีเลย <laughs> โอ้โห มองสภาพแบบนี้ไม่น่าจะมองอะไรเห็น แย่จริงเลย เปลี่ยนปืนก่อนเอา former stop มา เอามาแล้วจะช่วยอะไรได้บ้างวะเนี่ย โอเค สวัสดีทุกคนกันนี่นะ อยู่กับผมเจมส์นะ วันนี้เราอยู่ในเกม Battlefield 1 นะฮะ ซึ่ง ตอนนี้นะฮะ เราก็อยู่ใน map Sinai Desert นั่นเอง เล่นเป็นออตโตมันเนี่ย ถือว่าสุดยอดนะ พ่อมึงไม่ไป เมื่อกี้กูเดินอยู่ไป map กูยังเห็นข้าง โอ้โห มองไม่เห็นข้างหน้าแบบ ไม่เกินระยะ 50 เมตรเนี่ย มองไม่เห็นตอนนี้ต้องให้รถถังไปก่อน แล้วเราซุ่มยากมาก โอเค ปีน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 โอ้ย น้องหนู ทำไมฉัน ปีนยากเย็นขนาดนี้ ปีนป่าอย่างกับ Assassin's Creed แต่ความจริงก็ไม่ใช่ Assassin's Creed หรอก โง่ ตาย ลาดเขานะ เมื่อกี้เขาเหลือเลือดน้อย โอเค ตรงนี้นี่ ถ้าอยู่ในตรงนี้เนี่ย ไม่มีใครทำอะไรเราได้ ยกเว้นสเกลด้วยกัน แต่ว่าสเกลไม่เห็นแสงเมื่อกี้ โอ้โห ชิบหายแล้วส่องแล้วแม่งไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ลงก็ได้กูลงก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ที่รัก กูวิ่งผ่านตัวเหี้ยนี้มาได้ยังไงเนี่ย โอ้โห เอาเข็มฉีดยาจิ้มหน่อย จิ้มหน่อย เออ เนี่ย medic ใจดีเกมเนี้ย หมายถึงรอบนี้นะ เผื่อรอบเนี้ย เผื่อรอบหน้านี่อาจจะ ใจซามก็ได้นะฮะ เพราะว่าแม่งไม่ฮิวให้ไง เอาละ กด shift แล้วก็วิ่งใส่เลย bayonet charge ปัญหาคือแม่งอยู่ด้านบน ไอ้เหี้ยแม่งอย่ารู้นะว่ากูมา เอามาอยู่ด้านบน เอามาอยู่ชั้นบนสุดนี่ว่ะ ขึ้นเลยขึ้นเลย ไม่เห็นใช่ไหม โอเค โอ้โหโถที่รักแม่ง มึงมาเกิดพอดีทำไมเนี่ย แล้วกูจะไปแทงคน <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ ที่เวลาถ่ายวิดีโอแล้วแม่งคนจะกะขึ้น 1,000% นะทำให้วิดีโอนั้นดูแย่ลงแล้วไม่มีดีเหี้ยอะไรเลย ถ้าเทียบกับวิดีโอที่ถ่ายแล้วแบบไม่พูดหาอะไรเลยนี่แบบดีกว่าเยอะ2-3 เท่าเลยนะ ถึงจะเล่นกากก็ตามแต่ว่ามันก็ดีกว่าแหละแป๊บนึง โอเคคนไปไหนต่อ ปีนหน้าต่างข้ามออกไป ข้ามแดนออกไป มองหาอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ สอง flare โอ้โห เต็มเลยนี่หว่าในตัวอาคารตรงเนี้ย กำเอา <laughs> เอ้ยไม่ผมอันนี้ก็โอ้โหไม่ลูกซองมาต่อด้วย ราคาได้แต่มีดไหม โถที่รัก ทะเลทรายนี่แหละ ทะเลพายุทะเลทรายนี่ตัวปัญหาชั้นยอดเลยนะ คือบางคนอาจจะบอกว่าพายุทะเลทรายไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับผมแล้วมีผลหนักมากเลยนะ ไปเลย ปาระเบิดไปแล้วแต่ปัญหาคือไม่โดนที่อะไรเลยใช่ไหม โอ้โหอย่าไม่เมื่อกี้ไม่ พลทหารปืนกลกูเห็นนะ มาไหนเอาตายหาจนได้ คนหนึ่งอยู่ไหนอยู่ด้านบนหรือเปล่า จริงด้วย <laughs> โอ้โหไม่โดนวะ กาจะโนสโคปเท่ๆหน่อยแต่ปัญหาคือไม่โดนเลย เอาเดี๋ยว <laughs> เดินผ่านเฉยแบบไม่เห็นตามาตาเรือ แบบนี้มันใช้ไม่ได้เลยนะวิ่งชาร์จเข้าไปโอ้โห กูได้รับคิว1 AE ปุ๊บปุ๊บโอ้โหอย่าโอ้ เกือบตายเกือบตายเกือบตายอ้าวมันต้องมีดแล้วอย่างนี้มันต้องวิ่งเข้าไปชุบฉับนี่แน่ ทำอะไรโอ้โหโดน อ๋อคนจากระยะไกล โถ3 medic อยู่ใกล้ๆเนี่ย2 1โอเคมาแล้วโอ้ขอบคุณมากครับพี่ขา ขอบคุณมากครับที่ช่วยฟื้นชีวิตให้ผมนะ แป๊บนึงโอ้โหแม่งเล็งพลาด มึงใจเย็นนะมึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็นคือกูเล็งตัวอื่นอยู่แล้วมึงมาเสือกยุ่งกับกูไง <laughs> ความจริงมันไม่ใช่เรื่องน่าเสือกเลยนะไอ้การที่แบบ คนอื่นเขาส่องอย่างอื่นอยู่แล้วแบบจู่ๆก็มีคนมาไล่ยิงเราเนี่ยเอา นี่ ต้องได้แบบนี้สิ กำ เอามันตายหาวะ กำ โอ้โดนด้วยโดนด้วยเฮ้ยยอดว่ะโอ้โหแม่งตุยหลังกูสัตว์เลย8 คิว พอเล่น C9 Desert แล้วเนี่ยก็มันทำให้เราเนี่ยอยากเล่นอาวุธเก่าๆมาที่แบบเราเคยใช้ไงอย่างเช่นพวกไอ้ SMLE ที่ผมถืออยู่ตอนนี้แล้วก็ปืน sniper ของรัสเซียนะฮะเป็นปืนถนัดเลยนะ คือมันเป็นปืนที่ ใช้มาตอนช่วง beta ไงแล้วคราวนี้เราเนี่ยถนัดปืนนั้นอะซะมากกว่า แต่ไปไปมาพอลองใช้ปืนอื่นแล้วเนี่ยอย่างเช่นอาจจะเป็นปืนของอเมริกันหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ให้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะเอาละ แทงหลัง มันต้องตุยแบบนี้สิตุยให้มีระดับเนี่ย อ้าวกูนึกว่าแม่งมีคนแม่งอยู่ด้านบนแล้วแม่งเป็นศัตรู เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเสียเกือบโดนแดกฟรีแล้วโอ้โอ้สภาพแบบนี้ไม่น่าจะรอดว่ะแป๊บนึงนะ โอ้โหแล้วมันยิงแบบนี้ไง โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เพื่อนกูอยู่ด้านหน้าแต่ว่าแม่งปัญหาคือแม่งอ๋อตาย คือแบบมันเข้ามาได้ไงคือผมเองก็ไม่รู้เลยนะว่าแม่งมันจู่ๆแม่งก็เข้ามาเนี่ย เหมือนมึงมี TP ไหมแล้วมึง teleport ไปที่ไหนก็ได้ตามที่มึงต้องการโถ กำ เฮ้ย เอาโอ้โหเสือกตายหาก่อนโถแล้วก็เหยียบหนามฟรีด้วยรวดหนามรวดหนามใจเย็น โอเคที่รัก ตอนนี้ห่างอยู่ประมาณ150เมตร ปรับกระสุนตกไปอยู่ที่150เหมือนกันแต่ปัญหาคือไอ้เฮียนี่แม่งวิ่งขึ้นมา ไปแล้วหนึ่ง โอ้โห โอ้โอ้โอ้ กระสุนน่าจะ เฮ้ยอย่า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  อย่าอย่านะอย่านะอย่านะอย่าเมเต อย่าเมเต อย่าเมเตเอาตายหาจนได้ ขอบคุณครับเมื่อกี้เสียงกูรู้เลยเฮียแม่งเอามีดเสียบชัวร์เลย โอเค รู้สึกว่าเกมนี้แม่งเราแม่งจะได้เปรียบเฮียเลยนะ อ้าวยิงไปซิ โถหลบทันอีก เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนะฮะ เข้าไปใกล้สักนิดหนึ่งโถคอมเหมยอย่าพึ่งตอนนี้ เอาไม่โดนอีกโถ โอเคไม่เป็นไร ปาระเบิดเข้าไปแล้วก็ยิง flare ซ้ำเข้าไปนะฮะ จะได้รู้ว่าศัตรูอยู่ไหนโอ้โหเต็มเลยตรงจุด B นี่เต็มเลยแต่ว่ายังไงก็ไม่น่าจะบุกมาที่อื่นได้นะตอนเนี้ย อย่ายิงเพื่อนเรางอ เอามีคนไปเหยียบ flare ว่ะไอ้เหี้ย <laughs> อันนี้มีฮิตรัวๆเลย เฮ้ยรถถังดีกว่า แต่ว่าเป็น light tank จะ light tank อะไรแม่งก็โหดหมดแหละนะจริงๆความจริงรถถังแม่งกวนตีนมากคือเกลียดอะ เกลียดรถถังนะแต่ว่าเกลียดถ้าอะไรที่เกลียดกว่ารถถังก็คงจะเป็นเครื่องบินนี่แหละโดยเฉพาะเครื่องบิน fighter เครื่องบินธรรมดาก็เกลียดนะฮะเพราะว่าแม่ง มึงยิงระเบิดมึงทิ้งระเบิดลงมาใส่หัวกูพอดีแบบเนี้ย คือมันน่ารำคาญอะโถที่รักไม่โดนเลย แต่ช่างเถอะเวอร์ชัน marksman ก็อย่างนี้แหละโอ้โหมันยิงสวนวะเดี๋ยวนึงระยะห่างเท่าไหร่จากแคนยอนตรงนั้น รอโอ้โห นั่นไงกูพูดไม่ทันขาดคำแม่งมาเลยเฮีย โอ้โหรถไฟมาแล้วรถไฟจะไปโคราชมาแล้วตอนนี้ ยิงกระสุนฟรีไม่เป็นไรฮะ support นี่โยนกระสุนให้เราตลอดเลย หรือเปล่า
Mühimmata ihtiyacım var.
เดี๋ยวขอกระสุนโถที่รัก
Kimsede mühimmat mevcut mu?
โถที่รักโอเค เขาให้เรามาละ <laughs> สนุกเนาะสนุกใช่ไหม Sinai Desert เนี่ย แต่ว่าปัญหาคือพอช่วง beta ผมรู้สึกว่า map เนี่ยมันสว่างแล้วก็โอเคกว่าตอนเปิดพอปล่อยจริงนะ โถแม่งโอ้โห snipe ยิงเต็มไปหมดเลยกูควรทำไง medic ก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆด้วย ตายมึง นั่นรถไฟจะไปโคราชมาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย มาแล้วมาแล้ว โดนแน่ๆล่ะโดนแน่ๆโดนแน่ๆรถถังก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยรถถังอยู่ข้างๆนี้เองแม่งไม่หาที่หลบดิ แต่ว่าปัญหาคือแม่งก็ไม่มาด้วยไงตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยมึงยิงแบบนี้เลยเหรอวะโอ้โหแม่งใครตุ๋ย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 ให้มันรู้เรื่อง จะมาสไนเจาะหลังเหรอฝันฝันฝันเฮ้ยเฮ้ยมีตัวนึงเมื่อกี้มีคนทำสัญลักษณ์ให้
Bir düşman.
โอเค marksman ไปเลยถ้ายิงโดนหัวในระยะไกลจะได้ marksman โบนัสนะฮะยิ่งอยู่ไกลนี่คะแนนค่าตัวนั้นเนี่ยยิ่งสูงนะ ถ้าดูจากสภาพแล้วตอนนี้ไม่น่าจะมาแล้วนี่วะโอ้โหกูวิ่งเลยค่ะ เฮลลิงเกล แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้พอเรามาอยู่คือมาจ่อนะบ้านเขาแหมแล้วแบบ บ้านเราแบบโดนบ้านเราไม่โดนชิดแทน โอ้โหอยู่สูงขนาดนี้กูเปลี่ยนที่นั่งแป๊บหนึ่ง ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะแต่ปัญหาคือ เหมือนใช้เครื่องบินไม่เป็นไหม อ๋อได้แต่อย่างน้อยก็ได้คิวแล้ววะ แต่บินแบบนี้แบบเหมือนขาดทุนวะกูโดดล่มลงน่าจะดีกว่า Holy shit โอเคลงมาพอดีเลย เรียบร้อย ยิง flare เข้าไปในแดนศัตรู ซอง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 โอ้โหแม่งมาจากทางซ้าย เต็มไปหมดเลยตอนนี้ ยังไงปล่อย Let them pass นะฮะ Let them pass เฮ้ยโอ้โห Hellfighter Trench Gun แล้วทำไมเป็น skin ของ Hellingale ล่ะ โถไม่น่าเลยกู ไปเกิดอยู่บนเครื่องบินดีกว่าน่าจะได้อะไรที่ดีกว่านะฮะ ไอ้ไม่เสือบินสูงโธ่แล้วกูจะได้อะไรคือกูไม่ได้กำไรอะไรเลยนะกูขึ้นมาตรงเนี้ย ยิ่งใช้นั้น
Düşman süvarisi görüyorum.
โอ้โหโอ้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 ขอบคุณมากขอบคุณมากคอม
Çabuk olun.
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยนะฮะ ดูจากตรงจุด G แล้วก็ไม่มีใครมาด้วยเอาละกูลงแป๊บ กูจะไปอ้อมหลัง ไกลๆไปไกลๆ ลงเลยคราวนี้ เสียงเดียวก็คือเอา sniper มานี่แหละน่าจะเอา marksman มาน่าจะแบบไม่มีแสงไง เวลาพวก scope ของ marksman เนี่ยมันจะไม่มีแสงเหมือน sniper นะฮะ sniper ไม่สะท้อนแสงจ้าขึ้นมาแบบเห็นแล้วก็โดนยิงจ้าเลยนะ โอเค เฮ้ยเฮียไม่กลับมาว่ะชิบหายแล้วกู แต่ว่าแคนยอนตรงเนี้ยคือมันเป็นจุดที่ดีนะสำหรับการซุ่มเนี่ยแต่ปัญหาคือไม่ค่อยมีใครใส่ใจเท่าไหร่ ไม่มีใครสนใจไง อย่าเห็นฉันไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะเตง โอเคตอนนี้ได้ที่ละ แต่ปัญหาคืออย่าให้รถไฟรู้ตัวก็พอ ไม่งั้นซวย โอเค ส่องก่อน กล้องส่องทางไกลก็ไม่ส่องแสงนะฮะดังนั้นไม่มีปัญหา นั่นเห็นแล้วตัวนึงแต่ว่าอยู่ระยะกี่เมตร140 เมตรกว่าโถที่รัก จะยิงโดนไม่หนอไอ้เฮียไม่เสือกเห็นละกูไปละ มึงอย่ามาเล็งกูเพราะว่า โอ้โหแม่งเฮียแม่งรถไฟเฮีย เฮียแม่งเปลี่ยนอุปกรณ์เลย ไอ้ควย ลืมยิง flare ไหมถ้ายิง flare มันก็รู้สิว่ากูอยู่ตรงนี้ โถไม่น่าเลย กูอุตส่าห์ลงทุนแทบตายเพื่อเดินไปหลังภูเขาแคนยอนเพื่อไปสำรวจดูว่าแม่ง กูจะสามารถยิงได้หรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เฮียมันกูตกใจหมดเลยสัตว์ โอ้ศัตรู โอ้โหไม่ โอ้ยเหี้ยอะไรไป9 8 7 6 5 4 3 2 1กูเกิดใหม่ละเอาละยังไงมึง เฮียแม่งตายเลย เอานี่เพื่อนเรานี่วะเอาเดี๋ยว เอาอีกคนเอาเดี๋ยวมันมีอีกตัวหนึ่งเด้ อ๋ออยู่ด้านล่าง แล้วก็ตายหาเราด้วย โอเคดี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  ดีละดีละ จะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานนะ ความจริงแล้วเนี่ยตั้งแต่เรา เล่นเกมนี้มาเนี่ยคือเราเนี่ยโดน scout ฆ่าเราโดน assault ฆ่าบ่อยมากเลยนะ คือเราโดน assault ตุ๋ยตลอดเลยอ่ะ กูส่องแป๊บมา นูน scout เนี่ยระยะ200กว่าเมตรเนี่ยกูจะยิงโดนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยตอนนี้ <laughs> คือมันยิงยากนะยิ่งไกลนี่ยิ่งยิงยากนะ อย่าให้มันเห็นแสง ส่องพอละ ส่องหาดูศัตรูนั่นนะระยะประมาณ100 กว่าเมตรเอาละ ส่องสโคปไป แล้วเวลาอยู่ในตัวอาคารแบบ แดดมันจ้าไง โถไม่น่าเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวนั้นอยู่ในระยะ150 เมตร180ไอ้เหี้ยแม่งรีบไปหาพ่อเหรอนั่นชิบหายแม่งเล็งกูแล้ว โอเคลองมีแต่ต้องลองเท่านั้น เอาเสือกตายหายอีกโอ้อะไรวะเนี่ย ไม่เข้มแข็งเอาซะเลย <laughs> ไปด่าเขาอีก จะไปคิวเขาก็เสือกไปด่าเขาอีก ไม่เห็นเลย มุมอับ ไม่ใช่มุมอับไม่พอนะคือถ้าเราอยู่ในจุดที่รถไฟมองเห็นนี่เราจะโดนยิงทันทีเว้ย รถไฟแม่งเร็วซามไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วแม่งแต่ละตัวแม่งไปอยู่กับรถไฟไง นั่นไง <laughs> กี้ถ้ากูไม่เดินออกนะกูโดนยิงตายไปแล้ว แต่ละคนนี่ไปอยู่กับรถไฟหมดเลยอะเราควรทำไงดีอะโอ้โหถ้างั้นกูควรจะอ้าย คอมก็ดีๆนะเว้ยแถมมีปัญหาน้อยกว่าคอมของอาร์มอีกเนี่ยแต่ปัญหาคือแม่งตอนนี้แม่งเริ่มจะไม่ไหวละสงสัยต้องติดระบบระบายความร้อนไม่พอเนี่ยกูต้องซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่ด้วยเนี่ยตอนนี้ แย่ว่ะเดี๋ยวกูได้ยินเสียงสไนยิงมาจากที่ไหนสักแห่ง โถไม่รู้เลยมันมาจากไหน เกมนี้รู้สึกจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะว่าแม่งเราเนี่ยทีมเราแบบเข้าไปยึดแบบ จนแบบขนาดนี้ไงอ๋อกูแล้วทำไมคนแม่งหาย ทำไมเราถึงหาคนไม่เจอที่แท้ก็เพราะว่า คนแม่งออกไปแม่งประมาณ10 คนเลยนะออกจากห้องนี้ไปเพราะว่าแม่งไม่สามารถต่อกรได้ แล้วดูเหมือนว่าฝั่งเรานี่จะไม่สนใจ รถไฟเลยนะ ทางนั้นก็ศัตรูก็จะอยู่แต่จุด A ไงโง่ฉลาดฉลาดถุย มีม้านี่ก็ต้องปาระเบิดให้คุ้มค่านะ แล้วก็ไม่เกิดผลเหี้ยอะไรเลย โอเคอู้เหี้ยแม่งสเกลยิงโผล่หัวขึ้นมาไม่นะ อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง เหี้ยแม่งตัวหนึ่งโดนยิงไล่สัตว์ กูสไลด์หลบแป๊บโอเคกูรู้แล้วว่ามันยิงมาจากไหนโขดหินนี่เอง ส่องก่อนกี่เมตร กี่เมตร100 กว่าเมตรเลยเหรอ โคตรไกล เอานั่นเพื่อนเราขึ้นมาละโอเคไม่น่าจะมีปัญหา ประมาณจุด A ก็ไม่น่าจะไกลขนาดนั้นเอาละยิงได้ ถ้าคิดว่ายิงโดนนะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นกี่เมตร ต้องใช้300ว่ะแบบนี้300นี่ไม่ใช่หนังนะฮะ หมายถึงระยะกระสุนตก
Düşman askeri!
แล้วถ้าจะยิงให้แบบอันนั้นได้เนี่ยมันจะต้องยิงโดนหัวด้วยไง ไม่งั้นศัตรูหลบอีกแน่นอน แล้วมันยิงยาก โอ้โหมีตัวอยู่ด้านล่างตัวหนึ่ง โอเคบอกเขาไปงั้นแหละ
Hasım askeri o tarafta.
โอเคระยะขนาดนี้ ยิงไม่โดน <laughs> เฮียมันยิงเล็งหัวไหมเล็งหัวไหม จะโดนหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้
Tankı.
เฮ้ยรถถังยิงรถถังยิง ปัญหาคือไม่โดน ถ้าสมมติถ้ามาโดนขึ้นมาไม่คือซวยเลยนะเว้ยโอ้โหเอาไงล่ะรถไฟเอ๋ยเลือดเหลือเท่านี้เนี่ย ปูนแน่มึง เร็วๆทำลายรถถังทำลายรถไฟให้สำเร็จเลือดเหลือกระจึงเดียวเองนะเร็ว นั่นไงพูดเนี่ยนะกูชอบเสียงรถไฟ <laughs> โอเค good game ด้วยนะ <laughs> มันไม่ใช่ good game แล้วเนี่ยแม่งโคตร bad game เพราะว่าแม่งฝั่งเราแม่งกดคนเดียวไง แล้วฝั่งนั้นอะสู้ไม่ได้ nice ก็เฮียแล้ว <laughs> โอเค นั่นด่าเขานู่นอีกโถคนเลวเว้ย เลวซามจริงๆเลย <laughs> ตายละ โอเคสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอลาไปเพียงแค่นี้นะฮะเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละ